สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยครู Kanjana Hemmawon กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูลสำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิด นะคะ เคยเขียนกันไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราไป เริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้ความหมายของการเขียนแผนภาพความคิดจากการอ่านก่อนนะคะ ก็คืออะไรก็คือรูปจำลองที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของภาพ ความคิดที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็แสดงโครงสร้างออกมานะคะ ของกระบวนการความคิดของเราตั้งแต่ต้นจนจบช่วยทำให้มันมองเห็นโดยภาพรวมของความคิดได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่ก็คือความหมายของแผนภาพความคิดจากการอ่านนะคะว่ามันคืออะไร แผนภาพความคิดที่นิยมใช้กันหรือที่นิยมเขียนกันวันนี้ครูก็จะยกมา 4 ตัวอย่างนะคะ ก็จะมีการจัดกลุ่มอันแรกการจัดกลุ่มหรือแผนภาพกิ่ง อันที่ 2 แบบความคิดรวบยอด แล้วก็อันที่ 3 การจัดลำดับ และสุดท้ายคือแผ่นแบบว่าเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละอย่าง หรือแต่ละชนิดนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรแล้วหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะ การจัดกลุ่มหรือแผนภาพกิ่งนะคะ ก็คือเป็นการนำเสนอข้อมูลจากการเขียนความคิดหลักเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปหาความคิดที่เป็นความคิดรองอื่นๆตามลำดับ แผนภาพชนิดนี้ค่ะจะแสดงคุณสมบัติคุณลักษณะการเปรียบเทียบหรือการชี้ให้เห็นความแตกต่างได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแผนภาพแบบกิ่ง ความคิดรวบยอดนะคะ ความคิดรวบยอดเป็นการนำเสนอข้อมูลจากตรงกลางแผนภูมิด้วยประเด็นสำคัญที่เป็นความคิดหลักเสร็จแล้วก็ลากเส้นแตกออกไปเป็นประเด็นสำคัญที่มันรองลงมาก็คือความคิดรอง แผนภาพประเภทนี้จะเหมาะกับ การระดมความคิดต่างๆ หรือการอธิบายคำจำกัดความ นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดลำดับ การจัดลำดับเนี่ยจะเป็นการนำเสนอนะคะข้อมูลจากการเขียนความคิดหลักแล้วก็เสนอเป็นแบบว่าเหตุและก็ผลต่างๆที่เกี่ยวข้องตามลำดับก่อนหลัง แผนภาพชนิดนี้จะเหมาะกับกระบวนการหรือการลำดับหรือการบันทึกเหตุการณ์ที่มาที่ไปเหตุและผลต่างๆนะคะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 2 3 4 5 6 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูลที่แสดงลำดับแบบต่อเนื่องเป็นวัฏจักรนะคะไม่มีจุดสิ้นสุดหรือจุดเริ่มต้นที่แน่นอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นความคิดที่ อาจจะประกอบไปด้วยความคิดหลักที่มีความคิด รองย่อยๆๆๆลงมาแล้วก็จากความคิดรองเนี้ยก็อาจจะมีความคิดย่อยลงไปอีกหรือประเด็นย่อยลงไปอีกซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงกันไปนะคะ ส่วนอีก2อันนี้นะคะก็ เป็นแผนภาพที่นักเรียนควรที่จะรู้จักนั่นก็คือเป็นแผนภาพแบบก้างปลากับเป็นแผนภาพแบบเปรียบเทียบก้างปลาจะเหมาะกับการวิเคราะห์หาสาเหตุหรือที่มาที่ไปของสิ่งต่างๆหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่น การ หาปัญหาของน้ำเสีย ลักษณะนี้นะคะส่วนการเปรียบเทียบก็จะเหมาะกับข้อมูลที่มีการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันหรือต่างกันหรือการจัดกลุ่มนะคะ วิธีในการเขียนแผนภาพความคิดนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3วิธีคือวิธีที่1นะคะนั่นก็คือ กำหนดความคิดหลักขึ้นมาก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะในขั้นตอนที่2นั่นก็คือนึกถึงสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับความคิดหลักของเรานะคะและในขั้นที่3นั่นก็คือนำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความคิดหลักเนี่ยมาจัดเป็นหมวดหมู่นะคะเมื่อจัดลำดับความคิดได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็นำสิ่งเหล่านั้นนะคะมาเขียนเป็นแผนภาพความคิดนั่นเอง นะคะ ด้านหลังครูนะคะจะเป็นแผนภาพความคิดเรื่องน้ำนะคะเรื่องน้ำจะเห็นว่าสีเหลืองๆนะคะนั่นก็คือความคิดหลักนั่นก็คือเรื่องน้ำแล้วก็เราก็จะไปนึกถึงสิ่งต่างๆที่เป็น ที่เกี่ยวข้องกับความคิดหลักอย่างเช่นสถานะนะคะอย่างเช่นสถานะนะคะว่า มีสถานะอะไรบ้างนะคะหรือแม้กระทั่งโทษของมันประโยชน์ของมันนะคะเสร็จแล้วก็แตกย่อยออกมาจัดทำเป็นหมวดหมู่อย่างเช่นสถานะก็จะมีก๊าซของแข็งของเหลวส่วนโทษก็อาจจะมีอุทกภัยหรือว่าเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคส่วนประโยชน์ก็จะแตกย่อยออกไปก็อย่างเช่นเอามา อุปโภคนั่นก็คือเอามาซักล้างสิ่งต่างๆหรือเอามาบริโภคคือเอามาดื่มกินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการมาประกอบอาชีพนั่นก็คือเอามาเรื่องของการทำประมงนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนแผนภาพความคิดเรื่องของน้ำนะคะเรื่องน้ำ ค่ะประโยชน์นะคะของการเขียนแผนภาพความคิดก็คือช่วยให้เราเนี่ยได้ใช้สมองทั้งสองซีกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ2นะคะช่วยให้เขียนข้อมูลที่ซับซ้อนเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็สามารถมองภาพรวมได้อย่างละเอียดของเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยและสุดท้ายเนี่ยช่วยให้เรานึกถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วทำให้ความคิดของเราเนี่ยมันเป็นระบบนะคะมันเป็นระบบมากขึ้นนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถจำภาพหรือจำได้ทั้ง จำภาพของข้อมูลได้ทั้งโครงสร้างของมันเลยทีเดียวนะคะนี่ก็คือประโยชน์ของการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะนั่นก็คือการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ในชาร์ตของครูมันจะมีเรื่องของการจับใจความด้วย ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มันก็ต่อเนื่องกันนะ การเขียนแผนภาพความคิดจากการอ่านเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่ครูได้เสนอไป ไม่ว่าจะเป็นแผนภาพแบบกิ่ง การคิดรวบยอด การจัดลำดับ หรือแม้กระทั่งวงกลม หรือแผนภาพที่นักเรียนควรรู้นั่นก็คือแบบก้างปลาแล้วก็แบบเปรียบเทียบนะคะ องค์ประกอบของการเขียนแผนภาพก็คือมีความคิดหลัก ความคิดรอง แล้วก็ความคิดย่อยที่นำมาเสริมนะคะ ส่วนวิธีการเขียนแผนภาพความคิดก็คือจะต้องกำหนดความคิดหลักก่อน แล้วก็นึกถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความคิดหลักนะคะ เสร็จแล้วนำมันมาจับเป็นหมวดหมู่นะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนแผนภาพความคิดได้นะคะ ก็ นักเรียนก็นำความรู้อันนี้นะคะ ไปลองฝึกเขียนกันนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากสำนักพิมพ์วัฒนาพาณิชย์นะคะ หนังสือภาษาไทยและการใช้ภาษาชั้นม.2 เล่ม 1 นะคะ ก็ ที่คุณครูได้นำข้อมูลมาจัดทำในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ เรียนเรื่องนี้จบแล้วก็สามารถที่จะเขียนแผนภาพความคิดได้อย่าง ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคราวหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ